สวัสดีครับ สวัสดี
บัดดี
พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับไปตลาดมา ได้น้ำกินมา
เฮ้ย
วันนี้ครับ ที่เด็ดเท่า ได้เนื้อมานะครับ เนื้อตับหวานเลย วันนี้เราสิมาจัดการเนื้อนะครับ งาน สวัสดีครับ
ยาม
อ้าวสวัสดีทำดีๆ
เอาจี โอ้แต่จี
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อขี้ดื้อ ครับผักพร้อมนะครับวันนี้ นี่เนื้อนะครับ จัดกันเลยครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินนะครับวันนี้ แนวกิน อาหารเช้าหลังออกกะมานะครับ เบิ่งใบอันนั่งกินข้าวคนเดียว <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
โอ้ย
ฮะ
ไปมาก
อร่อยมาก กินข้าวกับอะไรวันนี้ หืม แม่กินข้าวกับอะไร
ว้าว
หืม
อร่อยมาก
กินข้าวกับหมูปิ้งเหรอ
หมูปิ้งเนาะ
หมูปิ้ง กินเองเหรอ หืมกินเองเนาะโตแล้วเนาะ
โตแล้ว
โตแล้วหันหน้ามานี่ก่อน
เด็ก เผ็ด
หืม
เผ็ด
เผ็ดอะไร
อืม
ครับไม่อันกินข้าว ใหญ่แล้วให้กินข้าวเองเนาะ ไปเข้าไปเฮ็ดลาบกันดีกว่า นี่นะครับ ตับสดๆ ทำการก้อยขมนะครับวันนี้ ไอ้มีดที่ไม่ค่อยเขาอะ เป็นตะจุแซ่บใช่ไหม เนี่ยครับ เป็นตะจุแซ่บนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่เนื้อลงไปครับ หมักดีก่อนนะครับ หมักดีกันเนาะ ทำการหมักดีครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับที่กินตับนะครับ ลองเที่ยวบ่ค่อยบ่ค่อยกินตับ
ไม่รู้หมด นะ
อืม ผมเลยครับ ใส่เกลือนะครับใส่เกลือหน่อยจังสิว่าใส่น้ำอื่นมาหน่อย น้ำปลาก็ใส่กันแต่ว่า
น้ำหิวดัก
ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วข้าวคั่วในตลาดเท่าไหร่นะ ลองพริกพริกใส่หลายๆพริกเผ็ดแห้ง ชูรสนะครับ โอ้อะไรดวนอะไรดวงเห็นไหม น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าเขาใส่เกลือแล้ว นี่ครับมีเลือดเนาะ
พี่เล่น
จะเดือดไหมวะ สวัสดีครับ ใส่ผักด้วย เจ็บแบบ ขมมอมแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ข้าวเช้ามื้อนี้เนาะ เนี่ย นะครับ เรียบร้อย มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวเช้า ก้อยนำกันเด้อ อืม อืม อ่ะ
ไม่ไปหรอก
ครับ อู้นะ
ตูนตูน
ตับนะครับเนี่ย เนี่ย อืม กินกับบักแข่งขมแห้งพอดี
อ้าว บ้านเรา
ตับครับ ไก่สิเบิดแล้วครับ ตับครับ อืม มื้อนี้ก็ แล้วเช้าอีกเช้าหนึ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปมาเฮ็ดงานเฮ็ดการในกรุงเทพเนาะ สู้ต่อไปครับผ่านวิกฤตไปด้วยกันดังอีกแล้ว เสียงยังบู โอเคครับ เอา คือจะเอาไว้แค่นี้กันเนาะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับ อ่าอีกสองอาทิตย์นะครับ ให้เข้ากระเซานะครับคือจะได้
น้องหมอ หมอ
ได้อาทิตย์ละคลิปนะครับ
น้องหมอไหม น้องหมอนี่ไง น้องหมอ
เอาละครับวุ่นวายแล้วใบอันบ่อยู่แล้ว
ไอ้นั่นดูหมอไหน
ใบอันไม่อยู่แล้ว
อายุดูหมอ
เอา หันหน้ามา
ดูหมอ
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย ดา
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ